โปรดได้มาบันดาลดล ส่งผลให้บังเกิดความสำเร็จทั้งเศรษฐกิจการค้าขายและการอุตสาหกรรม นำความร่ำรวยมั่งคั่งเพิ่มพูน มาสู่ชาวเมืองเพชรบูรณ์ด้วยเถิด
ผลการเสี่ยงทาย ทิศที่จะกระทำพิธีดำน้ำครั้งที่สองได้แก่ทิศใต้ ผลการเสี่ยงทายคำอธิษฐาน ในการดำน้ำครั้งที่สองความว่า
ขออำนาจบารมีแห่งองค์พระพุทธมหาธรรมราชา โปรดได้มาบันดาลดล ให้เกิดผลความรุ่งเรืองแก่พระพุทธศาสนา ชาวประชามีความ
ผลการเสี่ยงทายคำอธิษฐาน ในการดำน้ำครั้งที่สามความว่า
ขออำนาจบารมี แห่งองค์พระพุทธมหาธรรมราชา โปรดได้มาบันดาลดล ให้ประชาชนชาวเพชรบูรณ์ทั่วหน้า ร่วมรักษาความสามัคคี มีความขยันหมั่นเพียรในการเรียนรู้และทันต่อเหตุการณ์อันเที่ยงตรง ดำรงอยู่ในความเสียสละและปฏิบัติตามกฎหมายแห่งบ้านเมือง นำความเจริญรุ่งเรืองเพชรบูรณ์ด้วยเถิด
ผลการเสี่ยงทายทิศ ที่จะกระทำพิธีดำน้ำครั้งที่สี่ ได้แก่ทิศเหนือ ผลการเสี่ยงทายคำอธิษฐาน ในการดำน้ำครั้งที่สี่ความว่า
ขออำนาจบารมีแห่งองค์พระพุทธมหาธรรมราชา โปรดได้มาบันดาลดล ให้ฟ้าฝนแห่งเมืองเพชรบูรณ์ ได้ตกต้องเกื้อกูลตามฤดูกาล เพื่อให้พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ด้วยเถิด
ผลการเสี่ยงทายทิศ ที่จะกระทำพิธี ดำน้ำ
ได้มาบันดาลดล ให้ประชาชนมีความอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรทั้งหลาย ปราศจากอันตรายและภัยธรรมชาติทั้งปวง จงลุล่วงสู่ความสงบร่มเย็นเป็นทวีคูณด้วยเถิด ขออำนาจบารมี แห่งองค์พระพุทธมหาธรรมราชา โปรดได้มาบันดาลดล ส่งผลให้การคมนาคมตลอดสาธารณูปโภคทั่วไป มีความเพียบพร้อมทุกแห่งหน ส่งผลให้มีความสุขสะดวกสบาย จงบังเกิดแก่หญิงชายชาวเมืองเพชรบูรณ์ด้วยเถิด
นี้การประกอบพิธีอุ้มพระดำน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศรัทธาเหนือกาลเวลาสู่พุทธบูชาแห่งอาเซียน ของชาวเมืองเพชรบูรณ์